แต่อาจจะเจอแบบเต็มๆหนึ่งทีมนี่ไงตรงนี้แล้วพยายามจะสวนต่างฝ่ายต่างสวนนะตะแลมตะแลมน็อกหรือเปล่ายังไม่น็อกแล้วกับแตงไม่ได้ในส่วนของเจไดกันมาทีมโซฮยอนไปโดนทางของดักแมนเนี่ยน็อกไปแล้วสุดท้ายแล้วปิดงานหมดทีมระหว่างนั้นนี่ไงเกเนตสวยๆเลยลงใส่ทางซิกแซกและไดโนบุฟเฟ่โดนอีกหนึ่งคนจากทางของ thanawatth ทีเอชมาเอาหูแล้วติดต้นไม้อะแล้วเจอสวนกันแบบนี้ลงต้นไม้บอกเฮ้ยพี่ผมเห็นผมจัดให้เหลืออยู่ยี่
มาจากทางด้านซ้ายไปด้านขวายังคงชิดล่างๆกันอีกเช่นเคยนะครับ จะมีวงเกาะกันอีกรอบหรือเปล่า โอ้โห ถ้าอีกรอบหนึ่งนี้ก็ยับยับแน่นอนนะ
เหนื่อยอยู่นะแหมรู้สึกวันนี้นี่กินน้ำกันไม่พักเลยนะคะ
<chuckles>
เมื่อกี้คือซ้ายแบบซ้ายสุดน่ะ เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยมาดูกันว่าจะขวาสุดหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ทยอยกันลงมาแล้วอะสำหรับแต่ละทีมนะคะ ต้นเครื่องบินเลยเนี่ยเหมือนจะมีใส่นัวหัวโคมค่ะ กระโดดกันลงมาแล้วก็เซอร์เซียขึ้นที่ด้านบนนะคะ เช่นเดียวกับเมอรินมอร์ที่ออกตัวไวเหมือนกัน
บรินมอร์ไกลจุดลงของเขาเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่จะอยากไปอยู่ด้านบนของจอร์จโจโปนะ อยู่โซนเหนือ แต่ว่าตอนนี้อาจจะค่อยๆร่อนผ่านไปครับเนื่องจากว่าระยะห่างไกลจากลายเครื่องบิน
อืม
ฟูเซนส์ลงมาแถวๆกัตก้านะครับผม
ใช่ค่ะ
สี่สิบเจ็ด ยอมโยกลงด้านล่างเหมือนเคยครับ และให้ The Expendable เข้าไปที่โพชิงกินะครับ ไม่ได้ไปปะทะกันทั้งสองรอบครับ เมจิกขึ้นบน ชาร์เปอร์ขึ้นตาม
อืม แล้วเดี๋ยวรอดูวงกันเลยนะคะ Inten ค่ะ ไหลลงมาเกาะที่ด้านล่างนะคะ เช่นเดียวกับ Purple Mood ที่เลือกลงตรง Novo Repnoye ค่ะ ส่วนวงจะไปตรงไหนนั้น คิดว่ายังไงคะ
วงจะไปตรงไหนท้ายเครื่องบินก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
นั่นน่ะสิ สรุปล่อขึ้นขวาบนจ้ะ
อืม
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรเลย
โอ้โหขวาบน <chuckles> ขวาบนนี่ยากเหมือนกันนะสำหรับลายเครื่องบินแบบนี้ครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะ
ใช่ อืม อะ เดี๋ยวรอกันนะคะ หนึ่งนาทีครึ่งนะ เพื่อรอดูวงในเฟสแรก และ
<chuckles>
ไม่ได้ต่างกันเลย ไปซ้ายบนนะ
<laughs>
โอ้ยเสิร์ฟไปยังเม่อร์ลินมอร์ค่ะ
นี
เมอร์ลินมอร์นี่บอกเฮ้ยเดี๋ยวนะ ติด top กันมาเนี่ย top สี่มาสองรอบแล้วนะ รอบนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ
อื้อฮือ
เมจิกเองเนี่ยก็มีพื้นที่ค่ะ แถวๆโรสฮอคค่ะ เซอร์เซียถือว่าสวยๆอยู่ กูเซนอาจจะเลือกที่จะไปเล่นตรงบริเวณของเขากระดูกนะคะ ก็เป็นไปได้เหลือสองคนแล้วเรียกรวมเพื่อนค่ะ ตอนแรกก็เหมือนจะสองต่อสอง แต่ตอนนี้กลายเป็นสี่ต่อสองแล้วนะคะ มาดูกันพร้อมๆกับวงในเฟสถัดไป บีบไปขึ้นบนนะ ยังคงกินพื้นที่สะพานจอร์จอยู่นะคะ แล้วข้างบนกลางวงเนี่ยเป็นทางของไอคอนิก และก็ชาร์เปอร์ค่ะ ส่วนดีเย่เองพื้นที่สวยอีกแล้วอ่ะ
อืม ดีดีเย่ อยู่ข้างบนสามารถอ้อมไปหลบสบายๆแบบห่างจากผู้คนได้นะครับ อาจจะมีเนียนๆรอเอาไก่แบบชิวๆก็เป็นได้ครับ แต่ไซเลนก็ต้องบอกเลยจริงๆก็เขินกล้องอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็รอให้กล้องไปก่อนแล้วเอาคอนเซนเทรตไปโดยอีกด้านหนึ่งเป็น ทริปเปิลเซเว่น จากทาง The Expendable ยิงกดมาครับ และจุนยิงซ้ำต่อทันที วงแจ้งลงมาอีกครั้งหนึ่งในเฟสที่สาม บีบลงมาตัดพื้นที่น้ำทิ้งไปเรียบร้อยแล้วครับ
แล้ว The Incredible เพิ่งจะมาถึงก็เปิดงานให้กับ Concentrate เลยนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะ thanawatth ทีเฮชแจมเข้ามาด้วยไบโอโดนเปิดน็อกกันมาอีกหนึ่งคน แล้วฮาโตะค่ะไปโดนยิงมาจากโรกนันไม duckmanz ช่วยซ้ำต่อเก็บคิวไว้ให้ค่ะ
เอาล่ะรถทิปเข้ามาครับพร้อมทิปเลยครับผมพยายามมาเคไมแต่ร่วงลงมาเองครับผมไซเลนยิงเข้าไปได้ครับจุนยิงสวนกลับไปเป็นวาร์ปที่ร่วงลงนะครับนำซีวนรถกลับมาอีกทีหนึ่งครับผมเอายังไงต่อหาคนสุดท้ายเลยหรือเปล่าหรือว่าจะมารอตั้งหลักข้างบนก่อนเนื่องจากว่าเลือดเหลือน้อยครับขอตั้งหลักข้างบนแล้วให้เพื่อนช่วยส่องต่อครับด้านล่างไซเลนไซเลนมีระเบิดมารอหาลอยมาหาแล้วครับผมเด้งเข้ามาแล้วยังไงเลือดเหลือสามสามยังคงรอดอยู่ซีดอฟยิงใส่ทางเซียเออร์ได้ครับผมและระเบิดยังยัดไปอีกลูกหนึ่งจากจุนแล้วปิดทางคอนเซนเทรตออกไปอันดับที่สิบห้าเรียบร้อยเลยครับ
แบ่งคิวให้กับทางของ thanawatth ทีเฮชไปนะคะจากทางไบโอค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่ สิบสี่ ทีมแล้วนะคะ ในวงเฟสที่สาม The Incredible เนี่ยเหลือกันแค่ สาม คนค่ะ อืม แล้วนี่ค่ะ เจ็ดเจ็ด ของเราอ้อมไปแล้วฮะ อ้อมรถมาหาเนี่ยต้องเคขับมาเหมือนกันค่ะ จะเปิดไฟกันต่อได้เลยหรือเปล่า เพราะว่าฝั่งหนึ่งก็อยากจะดึงเพื่อน อีกฝั่งหนึ่งก็อยากจะซ้ำส่วนวงเนี่ย ลงมาหาทาง MiTH ค่ะ อีกหนึ่งทีมนะ สี่เจ็ด ก็อยู่เหมือนกัน แต่ระหว่างนั้น เจ็ดเจ็ด ตัดตองเคตกรถกันมา แล้วพยายามจะเคาะตามกันต่อ แล้วสุดท้ายเท่ากับว่าเมจิสปอร์ตโดนปิดงานไปเลยโดยนำสี่
เรียบร้อยไปหนึ่งทีมครับเมจิกอีสปอร์ตหายไปอ่ะ
หมดไปเยอะหมดลมเลยทีเดียวนะคะ แล้วตรงนี้ชาวกล้วยนี่ไงโดนสวนจากเซอร์เซียกันบ้างนะคะเซเดียไปเปิดน็อกกันมาค่ะขณะที่เดอีอะเกรเนตตรงนี้น็อกไปอีกหนึ่งแล้วอะชาวกล้วยน็อกไปพักกันเลยนะหมายถึงน็อกคนอื่นนะแล้วน็อกกันมาไปได้ไหลตายไปจากตองเจ็ดนะคะเซเดียไปได้ชาวกล้วยมาแทนที่สุดแล้วมันโถได้ไหลตายไปจากโค้ชเทมเบอร์เบิร์น
โดนเก็บออกไปเลือดหมดตัวตายหายออกต่อครับจับแจ๊บได้คิวไปเรียบร้อยระเบิดยังคงพร้อมที่จะปาและรอดักอยู่เหมือนกันที่ต้องวิ่งเข้าวงครับเซนซีน ห่างจากระเบิดอยู่ครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมเป็นทางเซียร์ครับโดนเก็บไปจนได้ครับอีเรเซอร์จาก
อ้าว
Device Gaming มายิงปิดงานไปให้ครับผมและตรงนี้ยิงต่อเลยครับสำหรับทาง General
อืมจบเป็นอันดับสิบกันไปนะคะ ส่วนวงเนี่ยบีบมาออกขวาค่ะ ฟูเซนยังคงอยู่ได้ซีเจเกมมิ่งอยู่ได้แต่อาจต้องรับศึกหนักมากจากด้านบนนะคะ ส่วน MiTH ถือว่าค่อนข้างสวย แล้วตรงนี้หลังมันโผล่หลังมันโผล่ธนดลบอกกดไปให้เจเนอเรลตรงนี้น็อกไปแล้วอีกนะไหลไปกับทางน็อกไปกับทางของบลูโซน
อุ้ย ไอโซนาเติมเลือดขึ้นมาก่อนครับแล้วก็เริ่มโถมแล้วครับจะ reset กลับมาได้หรือเปล่าล่ะปาระเบิดกันขึ้นไปอย่างนี้ ระเบิดตู้ไปยังไม่หายครับยังมีสิทธิ์นะ เหลือเหลือครึ่งหนึ่งนะซิกแซกไปปิดทางคาร์บอนเบบี้ครับเป็นทางเมอร์ลินมอร์หายไปอันดับที่แปดครับแล้วรอบที่จริงต่อเลยครับเป็นริวบอลกับที่ร่วงลงไปทางวัทีเอสไปยิงได้มาเป็นปอนแหลกระเบิดยังคงมีมาต่อครับโอ้โหจะแบกเพื่อนกลับไปแล้วแต่ไม่ได้นะโดนตัดตกหลังเพื่อนเลยทันทีครับซิกแซกยิงใส่พัติพัฒน์ออกจากเกมไปเอ็กซ์เซียครับไประเบิดได้อีเรเซอร์มาครับเป็นซีนที่เจ็บหนักกำลังวิ่งเข้าวงด้านหน้าต้องชนกันต่อครับไปทางสี่สิบเจ็ดครับที่รอรับยังโถมระเบิดมาเรื่อยๆริวบอลหายออกไปแล้วครับเป็นคิวของทางร็อกกี้จิมครับ
โอ้ เย้ยเย้ย ข้างบนตรงนี้บอกแล้วว่าหนักแน่นอนนะคะส่วน MiTH เองเนี่ยพื้นที่สวยก็จริง แต่อาจจะเจอแบบเต็มๆหนึ่งทีมนี่ไงตรงนี้แล้วพยายามจะสวนต่างฝ่ายต่างสวนนะตแลมตแลมน็อกหรือเปล่ายังไม่นอนเราจับแตงไม่ได้ในส่วนของเจไดกันมาทีมโซฮยอนไปโดนทางของดักแมนเนี่ยน็อกไปแล้วสุดท้ายแล้วปิดงานหมดทีมโดยเอ็กซ์คลูเซียตัดตแลมไปจบอันดับที่เจ็ดสำหรับดีไวเกมมิ่ง
แต่มีทีมที่มีหนึ่งเนี่ยกำลังจะไปชนกันนะชาร์เปอร์วนลงไปใกล้กับ MiTH แล้วครับผม ไม่มีใครมาแจมทั้งนั้นนะ รุดกันเองครับ คิว พี คิว สามารถเปิดไปได้ก่อนและสามารถปิดงานได้เลยทันทีครับ
<giggles>
เชิงหลังหินอย่างสวยงามครับ ตัดทาง เอ็ม เอส ชลบุรีออกไปอันดับที่ห้าได้เรียบร้อยครับ
อา ได้มาเป็นในส่วนของจ๊อบแจ๊บนะคะ ปิดงานไปอะ แล้วเมื่อกี้นี่ถ้าตะโกนออกไปได้นี่ เฮ้ย ดวลหมัดเปล่า <laughs> ปลดปืนนะ
<laughs>
ปลดปืนมา หนึ่งหนึ่ง กัน <chuckles>
โอ้โหไม่น่าจะยอมดวลเพราะวิ่งไปวิ่งมากว่าจะต่อยล้มนี่บอกเลยฮะไกลๆน่าจะมียิงฮะ
อาจจะโดนทีมอื่นใช่
<chuckles>
อา ก็เท่ากับว่าตอนนี้นะคะ งูอีก สอง นะคะ ตรงนี้เป็น สี่สิบเจ็ด Gaming ค่ะ แล้วก็รวมถึง Full Sense ด้วย
รอบนี้มี เอ ดับเบิลยู เอ็ม ขึ้นมือ ezqelusia เหมือนกันนะสไนหนักๆครับ จะยิงเจาะหัวใครขึ้นคิวฟีดหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวมารอดูช่วงท้ายนี้ครับ
นั่นน่ะสิคะ เออ น่าสนใจเหมือนกันค่ะ มารอดูกันนะตรงนี้ สิบเก้า นัด เอ ดับเบิลยู เอ็ม คูณ สี่ ค่ะ
คูณสี่ช่วงท้ายอะเหมือนคุ้นๆเหมือนคุ้นๆเคยมีมาก่อนหน้านี้
เออ อาอุ๊ย
อะ มีเจ็บนิดหน่อยครับ ขอกลับไปหลบก่อน โซโล่อีกสองก็ยังเนียนๆได้อยู่นะ สองคนนี้อยู่คนละทิศกันนะ
ใช่ค่ะ เฮ้ย อาจจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเขาค่อย ๆ คลานมาจังหวะที่ Sharper โถมใส่ MiTH เนี่ย ถ้าไม่ทันระวังหลังนี่คือลำบากเลยอะ
และถ้าเผื่อสองโซโล่เนี่ยเข้าด้านหลังสองทีมใหญ่แล้วกลายเป็นว่าเหลือสองโซโล่อยู่
เออ
อันนี้ก็ฮาอยู่เหมือนกันนะ <chuckles>
โอ้โฮ บันเทิงแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าสังเกตดูนะทั้ง สอง ทีมค่ะ ไม่ว่าจะ MiTH หรือ Sharper เองเนี่ย ให้ความสนใจกับด้านหลังตัวเองสูงเหมือนกันนะ มีความแบบเล่นละเอียดเยอะมากนะคะทั้ง สอง ทีม
ใช่ครับที่น่าสนใจครับ เอ็ม สิบหก ฮะ ไดโนบัฟเฟ่ใช้ เอ็ม สิบหก ครับนานๆทีจะเห็นเหมือนกันในช่วงท้ายเกมนะ
เออ เฮ้ย เอส โอ อาร์ ไปไหนฮะ มี เอ็ม โฟร์ แล้วมี เอ็ม สิบหก
กระสุนหมดหรือเปล่า
<chuckles> เออ
เป็นไปได้อยู่ว่าช่วงท้ายกระสุนหมดเลยต้องเปลี่ยนมาใช้กระสุนชนิดเดียวกันครับ
อา ต้องมาลองดูค่ะว่ายังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนาน ๆ เราจะได้เห็นอะไรแบบนี้นะ แล้วตอนนี้ค่ะ ezqelusia เมื่อกี้เหลืออยู่ สิบแปด นัดแล้ว แสดงว่าลั่นออกไปแล้วอีกนัดหนึ่ง
อ่ะเนียนๆมาเนียนๆมามีใครบนเขามองเห็นคนคลานหรือเปล่าหรือ เอ ดับเบิลยู จะเข้าหัวไหม
เฮ้ย แล้ววง
จะมีมองเห็นหรือเปล่าโดนวงอยู่ด้วยค่อยๆคลานมาแล้วโล่งครับแต่ด้านบนนี้ไม่ได้ส่องไปทางนั้นนะ
อ้าว
อืมยังเนียนนะไปถึงหลังหินสำเร็จครับเจ้างูน้อยมาแล้วครับซูเปอร์แจ็ครอดไปอะรอดไปอีกวงหนึ่งครับ
อา แต่ว่าวงเฟส เจ็ด น่ะ มันดันดีดขึ้นขวาบนค่ะ เสริมให้กับงูอีก
อืม
หนึ่ง ตัวนะคะ เป็นทางของ สี่สิบเจ็ด ค่ะ จะยังไงดี บอก เฮ้ย มาหาเราแล้ววงคานนิดหนึ่งก็พอนะคะ น่าจะพอมีพื้นที่ให้เล่นต่อได้
ชิวๆเลยครับสำหรับขวาบนแต่ซ้ายล่างเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะเกิดไฟครับซูเปอร์แจ็คอาจจะได้จังหวะดีอาจจะเป็นจังหวะเข้าหรือว่าจังหวะหนีเข้าไปในวงโดยที่เขากำลังไฟทางอื่นอยู่ก็เป็นได้ครับ
อืม ใช่ค่ะ โอ้โฮ แบบนี้ MiTH นะคะ น่าจะลำบากเหมือนกัน ถ้าเกิดโดนแจมอะ ซูเปอร์แจ็คนี่ไง บอก เอ๊ะ อะไรนะ ขึ้น ๆ ลง ๆ เป็นประกายไฟยิง ๆ กันอยู่นะคะ ไม่แน่นะน่ะมุมนั้น ezqelusia อันตรายเลยทีเดียว
เอาละหัวเริ่มโผล่แล้ว ezqelusia นี่ก็ถือว่ายิงไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม
ใช่ค่ะ
กระสุนหายไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครับ
อืมค่อยๆค่อยๆด้านบนนี่ก็หน่วยเทศบาลนะคะตามหาบอกมันมีนะรู้สึกได้อยู่ว่าต้องมีอะไรบางอย่างแถวนี้แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะเนียนๆเลยค่ะสำหรับทาง เอ็กซ์ ยู วี คิว จาก สี่สิบเจ็ด ค่ะ
เนียนอยู่ก็อยู่ต่อไปครับห่างไกล ส่วนตรงนี้งูต้องคลานและเอ็กซ์เซียจะมองมาบ้างหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกับฝั่งนี้อีกทีอ่ะมาได้อีกหนึ่งหินแล้วครับ ปลอดภัยมาอีกหนึ่งหิน แต่ตรงนี้ยังไม่ปลอดภัยจากวงครับก็ยังคงต้องไปต่อเลยครับ เอาล่ะเขาเพิ่งลั่นสไนไปเราค่อยๆคลานเอ๊ะเขาจะหันมาไหมยังไงตัดสินใจยังไงดีซูเปอร์แจ็ค
ไม่ยืนนะบอกคานอย่างเดียวอะใจเย็นมากๆอะสำหรับการเล่นของซูเปอร์แจ็คนะคะในการ stealth เอาตัวรอดต่อนะคะแล้วมาดูรกนันไมค์อะด้านเนี้ยเขาบอกไม่จำเป็นนะผมมีจำนวนคนอยู่เยอะพยายามจะมองหามุมอะที่จะเปิดในส่วนของชาร์เปอร์ให้ได้
อุ้ยแล้วเริ่มเข้าใกล้หลังระยะทำการได้ยังระแบบนี้ ถ้าเผื่อยังคงสนใจทางอื่น
อุ้ย
และเริ่มเกิดไฟขึ้นอาจจะโดนต่อยหลังทันทีครับ
เฮ้ย
เอ้า เริ่มแล้วไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเปิดมาแล้วมี smoke ปิดมี smoke ปิดหน้าแต่ขวานี่เหมือนจะเปิดนะแล้วด้านนี้ปาไปก่อนกับ grenade จากนกตันไม้ระหว่างนั้นนี่ไง grenade สวยๆเลยลงใส่ทางซิกแซกแล้วไดโนมูเฟ่โดนไปหนึ่งคนจากทางของ thanawatth ทีเอชกับแม็กซ์โซนัสตรงนี้โดน trade มาออกไม่ได้เรียกว่า trade ทีเดียวนะเพราะว่าเป็นงูฉกเข้าไป headshot น็อกไปเท่ากับว่าเหลือคนสุดท้ายเหมือนกันค่ะ
เอาล่ะงูเริ่มทำงานด้านหนึ่งแล้วอีกด้านหนึ่งงูจะทำงานหรือเปล่าครับเนียเนียอยู่ด้านห้ลัง
โอ
MiTH น่าจะต้องเป็นตอนนี้แล้วหรือเปล่า
อุ๊ย Snake Activate ฮะตรงนี้ยังไงซุปเปอร์แจ็คยังยังโอ้โอ้ยบอกเก็บก่อนเก็บพิษก่อนเมื่อกี้ชูคอรอแล้วฮะหดกลับไปก่อนอีกรอบหนึ่งเนี่ยตรงนี้โลกนันไม้ปิดในส่วนของซิกแซกกันไปโดนบุฟเฟ่โดนตัดจากทางของ
ยังไง ยังไง ยังรอฮะ
thanawatth ทีเฮชค่ะกระโดดกระโดดเช็คไปทีนึงเมื่อกี้เข้าหัวไปอีกหนึ่งก็เป็นแม็กโซนัสแล้วโดนเปิดน็อกมา
ยิงยับยับไปครับตัดชาร์เปอร์ไปเหลือหนึ่งคนกลายเป็นว่าสี่ต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งครับผม โอ้โห MiTH ครับรอบนี้โอกาสมาเต็มแล้วครับน่าจะมีสิทธิ์ที่จะแซงกลับมาแล้วเหมือนกันนะหลังจากลงมาอยู่อันดับสองเก็บแบ็คโซนัทไปครับเรียบร้อยแล้วสเปรย์ต่อแล้วหูซูมคูณเข้าไปขนาดนี้ยังลากเข้าตัวได้ครับปิดออกไปอันดับที่สี่ชาร์เปอร์อีสปอร์ตครับ
โอ้ไปฮะแผ่แม่เบี้ยได้นะคะจังหวะนี้นะคะซุปเปอร์แจ็คคุณยังคงอยู่แต่ยังไม่ยิงนะบอกใจเย็นสุดๆบอกจะเอาเพชรเมนต์น่ะมันได้แต้มเหมือนกัน
<laughs> อืม
เออ อุ้ยแล้วตรงนี้เจอแล้วหลังหินไงบอกกำลังชูคอขึ้นตะโขบรอเลยเนี่ย เอ็กซ์ ยู วี คิว อ่ะ
แต่คานมาขนาดนี้แล้วฮะค่อยๆเข้าไปต่อยหลังเขาเลยหรือเปล่า อยู่มานานมากครับด้านหลังอะ
นั่นน่ะดิ
MiTH น่าจะไม่รู้แล้วนะว่าข้างหลังมีคนน่าจะคิดว่าอยู่แต่ด้านบนครับก็เลยขอโถมขึ้นมาคิดว่าน่าจะมีสองคนสุดท้ายแต่ว่าเห็นหนึ่งคนก็ขอปิดหนึ่งคนไปก่อนเลยครับ
เฮ้ย
thanawatth โผล่ขึ้นมาแล้วเอ็กซ์เซียยิงปิดเข้าหัวไปเลยครับอ้าวข้างบนมีคนเดียวอีกหนึ่งไปไหนล่ะได้เวลาหาแล้วครับ
<laughs> โอ้นี่ฮะผมอยู่นี่ซุปเปอร์แจ็คบอกเปิดแล้วจ้ เปิดจุดมาเอาหูแล้วติดต้นไม้อะแล้วเจอสวนกระบะแบบนี้ลงต้นไม้บอกเฮ้ยพี่ผมเห็นผมจัดให้เหลืออยู่ ยี่สิบสามอ่ามาดูซุปเปอร์แจ็คกันแล้วสุดท้ายโดนปิดการไปไก่สุดท้ายของวันนี้ให้กับ MiTH ค่ะ
โอ้โห สวยงามกันไปอะหลังจากที่หล่นลงมานะครับ วันนี้ก็ตีกลับขึ้นมาได้สำเร็จแล้วครับ ส่วนผลคะแนนจริงๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ในไลฟ์ช่วงท้ายเดี๋ยวมีขึ้นให้ดูครับ มาอย่างดีฮะ
ใช่ค่ะ
อื้อหือ ตรงนี้ยังอยู่ครบสี่ด้วยครับ ยิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียวครับ ปิดงานอย่างสวยงามครับ